กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ก็พบกับผม Shadow Kung กันแล้วนะฮะ ในเกม Hero of Order and Chaos นะฮะ ซึ่ง วันนี้นะฮะเราก็ห่างหายกันไปนานนะ เดี๋ยวผมจะใช้เป็น อ่า ทอร์การ์ฟนะฮะ จะมาลองดูนะ ไม่ได้เล่นนานแล้วเพิ่งถอยออกมาใหม่นะสำหรับทอร์การ์ฟตัวนี้นะครับ ที่ซื้อมันออกมาเพราะว่า มันมีอ่าเขาเรียกว่าอะไร การเสริมนะครับ การ buff ให้มันเก่งขึ้นนะครับ เห็นเขาบอกว่าถ้าเกิดเอาไปเล่นในด่านรถไฟเนี่ยจะโหดนะครับ ซึ่งผมเกรงว่าถ้าเกิดเอาไปเล่นในด่านรถไฟเนี่ยมันจะแหลกนะฮะ อ่า เดี๋ยว คลิปหน้านะฮะ ถ้าเกิด cast ไม่แหลกอาจจะลงเป็น อ่า ตัวที่ผมถนัดที่สุดนะ แล้วก็ชอบที่สุดนะครับ เป็นสายเวทนะ ก็คือ Mortal Lord นะฮะ หรือว่าเกอร์วัสนั่นเองนะฮะ เป็นตัวที่ผมชอบที่สุดแล้วนะฮะ เกอร์วัสนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้แหลกก็ขอประทานอภัยเป็นอย่างสูงนะฮะ ตอนนี้ ช่วงนี้จะเล่น ถ้าเกิด cast เนี่ยจะเล่นแต่หนึ่งทางนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่ามันจะแหลกน้อยนะครับ อ่า ผมขอนี่อนุญาตนะครับในการ อ่า ปิดไอเขาเรียกว่าอะไร ไอเนี่ยก่อนนะฮะ ไอ อ่ะ นี่ไงปิดละ เอ้ย เดี๋ยวปิดแล้วใช่เหรอ โอเคปิดแล้วฮะ เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มกันก่อนนะครับ สำหรับทอร์การ์ฟนะฮะ ตอนแรกมาผมขอเลือกเป็นท่าหนึ่งก่อนนะฮะ เพราะว่าไม่แน่เราฟาร์มอาจจะมีตัว ที่มันมาเล่นแบบไม่ซื่อกับเรานะฮะ โอ้ เราจะได้ใช้ท่าหนึ่งหนีได้นะครับ ตอนนี้เนี่ย เอ่อ สตูนะครับ จะมีเป็นเดียดนอ ดิโบ แล้วก็เอลนะครับ ซึ่ง เป็น เอ ดี ซี สองตัวนะครับ ส่วนทีมผมจะมี คอร์การ์ฟก็คือผมนะครับ แล้วก็มี อาเรียเอเกิลฮาร์ด แล้วก็โดโนเวกที่เพิ่งปล่อย skin ใหม่ล่าสุดไปนะครับ อุ้ย ลืมไปว่าต้องไอ้นี่นี่หว่า ต้องเอาร่างนั้นมาให้มันตีนี่หว่า ลืม อืม นะครับ สำหรับ รูนที่ผม เอ้ย ไม่ใช่รูน ติดเอาโอเคละ อ่า ไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไร อ่า พรสวรรค์ที่ผมใส่นะครับ เป็น จะมีกายภาพแทงแล้วก็ support นะครับ ส่วน แผ่นศิลาที่ใส่นะครับ ตอนนี้ ตอนที่ใช้เล่นตัวนี้นะครับ จะมี แผ่นศิลาที่ใช้ในการฆ่านะครับ พอฆ่าแหละมันจะได้เลือดนะครับ ได้ เอช พี เพิ่มขึ้นนะ เป็น เอช พี สูงสุดนะครับ แล้วก็ อีกอันนึงเป็นอะไรวะ เป็นโล่หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยว นะครับ อาจจะเป็นโล่นะฮะ ไม่แน่ใจ ผมลืมชอบลืมอันที่สามตลอดเลย นะครับ เดี๋ยว เราเวลสามเวลสี่เนี่ย เราก็ลงไปช่วยเพื่อนได้แล้วนะครับ สำหรับผม อุ้ย เฮ้ย ทำไมตรงนี้สว่างมีวอร์ดเหรอ อ๋อใช่ครับ มีวอร์ด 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 ต้องรีบไป ต้องรีบไป อ๋อ ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว ตอนนี้ความหวังของทีมนะครับ สำหรับทีมนี้นะครับ ผมเลือกให้ความหวังไปตกที่โดโนเวกนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ ค่อนข้างจะถึกนะครับ แล้วก็ damage อ่า ออกท้ายเกมเนี่ย ออกเป็น damage ได้เลยนะฮะ ตั้งแต่พอ อ่ะ สมมุติมีเลือดเยอะสักชิ้นหนึ่งอย่างนี้นะครับ ไอเทม อ่ะ อย่างเกาะมังกรนะครับ อ่า พอใส่ให้โดโนเวกแล้วเนี่ย อ่า มันจะช่วยทำให้โดโนเวกเนี่ย เลือดเยอะใช่ไหม ต่อจากนั้นก็ไม่ต้องออกเกาะแล้วนะครับ ออก damage อย่างเดียวนะครับ เป็น เทคนิคที่ผมเล่นนะครับ เพราะว่าเห็นมีคนนึงเล่นนะครับ ก็เลย ลองเล่นดูนะครับ เทคนิคก็ใช้ได้นะครับ อืม นะครับ จะสังเกตว่าหลายคนไม่ค่อยหยิบทอร์กราฟมาเล่นในโหมดนี้สักเท่าไหร่นะฮะ ในด่านแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันจะ มันเกิด มันก็ไม่ได้เกิดยากนะ แต่ว่าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมเขาไม่ค่อยเอามานะครับ อืม เด็ดนอ เด็ดนอ อัด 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 skill อัด skill วิแหลก แหลกครับ โทษที โทษที แหลก อ่า โอเค เอารองเท้ามา โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาเอาของกันต่อ อุ้ย แหลกจังเลย ทำไมแหลกจังเลย ขอไม่แหลกสักหน่อยได้ไหม แหลกมากเลยนะครับ แคสที่ไรแหลกทุกที่ โอเค ได้ยินเสียงเกมหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ยินก็ขออภัยนะครับ อาจจะ ลดเสียงเบาเกินนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ในเรื่องเสียง นะฮะ อ่า ฝั่งเราเนี่ยตามเวลเขาไม่ค่อยทันเท่าไหร่เลย อย่างเอลฝั่งนู้นเนี่ย เวลไปตั้งหกแล้วหรือเปล่า ห้าหก ประมาณนั้น แต่ฝั่งเราเนี่ยยังสามถึงสี่อยู่เลยนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือผมเนี่ยแหละ เอาแหลก เนี่ยทำไมชอบแหลกจังเลยเนี่ย แค่ที่ไรแหลกทุกที อยากได้ปุ่มใหญ่ๆจังเลย ได้กดแบบไม่พลาดเลยเนี่ย บางทีผมก็กดตรงนะ แต่ว่ามันดันไปคลิกที่แมปไม่รู้ทำไม นะนะนะ อืม ตบป้อม ตบป้อม โอ้ย ดีโบ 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 ถ้ามีอันติเนี่ยจะทำให้เราเล่นทอกราฟได้ง่ายขึ้นนะสำหรับผม นะครับ แต่สำหรับคนอื่นอาจจะง่ายตั้งแต่ไม่มีอันติอยู่แล้วนะครับ อืม โอ้ โอ้ แหลก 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 เดี๋ยวผมว้าวกลับก่อน อืม โอเค เอาอันนี้ อันนี้ห้าร้อยใช่ไหม รอ นะฮะ เดี๋ยวเรา รอโดโนเวกฟาร์มเสร็จนะครับ ถ้าเกิดโดโนเวกฟาร์มเสร็จแล้วเวลเรายังไม่ถึงหก นะครับ เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มกันนะฮะ แต่อาจจะถึงแหละ เพราะว่าโดโนเวกฟาร์มค่อนข้างช้านะ ดูจากที่คนนี้เล่นแล้วนะครับ เอลเวลหกแล้วอะ แต่อาเรียเราก็เวลหกแล้วเหมือนกันนะครับ ไม่แน่ใจว่าเดียนอที่กำลังไปฟาร์มเนี่ยเวลหกแล้วหรือยังนะฮะ อาเรียดูรีบจังเลยอะ ไม่มีมานาแล้วทำไมอาเรียไม่กลับไปก่อน ไม่เข้าใจอาเรียเลย โอ้ย จะกดอัพสกิลเฮ้ย เอ้ยอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปเดียดนอมาเดียดนอมา เข้าไปเดียดนอตบตายแน่มึง หนีก่อนครับหนีก่อน โอ้แหลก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  โอ้ยแหลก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  เอ้า ทำไมแหลกจังเลยเนี่ยโอ้ย จะปล่อย skill อะไรก็ไม่ได้เลย อะไรเนี่ยโอ้ย ขอ cast แบบลื่นๆสักวันไม่ได้เหรอ ตั้งแต่ cast มายังไม่เคย cast เกมนี้ลื่นเลย แหลกทุกที เนี่ยขนาดผมกดมือเดียวมันยังซูมออกให้เลย ผมคลิกผมคลิก map อย่างเดียวนะครับมือเดียวเนี่ยเมื่อกี้มันยังซูมออกให้เลย ทั้งๆที่มืออีกข้างผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ นิ้วตอนนี้ลอยอยู่ อ่า ป้อมถ้าเกิดทำลายทิ้งก็ไม่ยากเท่าไหร่ นะครับแต่ว่ายาจะดีกว่านะฮะ ป้อมเนี่ยอย่าเพิ่งรีบทำลายนะครับรอ รอเราเกิดจริงๆดีกว่านะฮะเพราะว่ามัน ศัตรูเนี่ยจะไป หลบที่ป้อมใหญ่นะครับสองป้อมหน้านะฮะเดี๋ยวมันจะ ทำให้เกมเนี่ยเล่นยากนะครับศัตรูจะบีบเราให้แพ้ได้นะครับจากได้เปรียบนะครับ อ่ะ แหลกเข้าไป อืมแหลกเข้าไป แหลกจังเลย ทำไมต้องมาแหลกตลอดเลยเนี่ยโอ้ยแหลก เออ อุ้ย เอา เอาโดน เอา skill หนึ่งไม่ทำงานอ่ะ โอ้โห จะแลกถึงไหนเนี่ย skill หนึ่งไม่ทำงานครับคุณผู้ชม เมื่อกี้กดผมกด skill หนึ่งรัวเลยนะ เมื่อกี้ โอ้ย จะแหลกทำไม ถามทีนี้จะแหลกทำไม ซูมเข้าแป๊บ จะแหลกทำไมนะ แน่แน่ อ่า เดี๋ยวรอกันรอ รอก่อนครับ รอก่อน เดี๋ยวเราหนีไปทางนี้ครับ พอมันมางี้ครับ เราก็หนีไปทางนี้ครับ ปล่อยให้มันตีตรงนั้นไปครับ ที่ชอบทอคอการ์ฟเพราะว่ามัน อ่า เขาเรียกว่าไง สามารถล่องหนได้ดีนะฮะ มัน แค่ขนาดไม่ใช่อันติยังล่องหนได้นานขนาดนี้เลยนะครับ ก็เลยค่อนข้างชอบมันนิดนึงนะฮะ แต่ว่าไม่ได้ชอบเท่าเกอร์วัดนะครับ เกอร์วัดจะเป็นตัวที่ ผมชอบมากนะครับ เดี๋ยว เอาอันติไปก่อน เอาอันติ ผมว่าท่าหนึ่งมันจะ ล่องหนเยอะกว่าอันติหรือเปล่า อันติล่องหนช้าล่องหนน้อยมากอะ โอเค เดี๋ยวเรากลับก่อนครับ โอเค เอา เอาแหลกเฉย โอ้ยแหลก อื้อหือแหลกเกิน
ดอกไม้นะครับดอกไม้ธรรมดา แล้วก็ในส่วนนะครับเราก็ถือว่าเป็นประเพณีที่เรานะครับทำกันมาทุกปี เดี๋ยวมีรายละเอียดมานะครับเดี๋ยวทางกองการศึกษานะครับ เขาก็เป็นกำนันเขาจะให้หนังสือมาเราก็จะบอกรายละเอียดได้นะครับว่า
โอ้เออ
อะไรบ้างส่วนวันที่สิบสองวันที่สิบสองก็จะมีการ ทำบุญนะครับเลี้ยงพระ ถวายพระทหารเพลกับพระสงฆ์ จบแล้วนะครับจบแล้วแล้วก็ทานอาหารร่วมกันแล้วก็ มีพิธีรดน้ำขอพรจากผู้ใหญ่ครับ ก็เหมือนเช่นทุกปีที่ผ่านมานะครับ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลบึงกาหลวงก็ได้จัดทำเป็นประเพณีทุกปีนะครับ
ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว
ของเรานะครับของเราก็จะ
เอ้า
มี
อะไรแหลกเนี่ยโอ้ย
ในวันที่ห้าและวันที่หกนะ
อะไรของแหลกวะเนี่ยบางทีก็รำคาญนะแหลกเนี่ย
เมษายน ก็จะมีการเจริญพระพุทธมนต์เย็นนะครับ
เออรำคาญเว้ยแหลกจังเลย
พระพุทธมนต์เย็น หลังจากนั้นนะครับในช่วงกลางคืน ก็จะมีการ ก็ยังไม่ช่วงกลางคืนนะครับหลังจากการพระเจริญพระพุทธมนต์เย็นจบแล้วนะครับก็จะ
อื้อหือ ขนาดดูคนอื่นเล่นนี่กูยังแหลกเลย ขออภัยด้วยฮะถ้ามันแหลก
ตามเวลานะครับแล้วก็เดี๋ยวแดดแล้วท่านจะ
นะครับ ผมจะพยายามเล่นให้จบแล้วกันนะครับ
ท่านจะบ่ายก่อนพระเจริญพระพุทธมนต์แล้วก็หลังเจริญพระพุทธมนต์แล้วนะครับก็มีรำวงย้อนยุคนะครับ
อื ม
รำวงย้อนยุคคณะคุณไก่ ก็จะมา
อ่าฮะ
ร่วมรำวงย้อนยุคกันนะครับในปีของเราคืนวันที่สิบห้านะครับ ที่ก็ประกาศรำวงย้อนยุคก็มาร่วมสนุกกันนะครับ แล้วในเช้าวันที่สิบหกเมษายน
เลือดหาย
วันที่สิบหกเมษายนนะครับก็ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวอีซีนะครับนำอาหาร ข้าวหวาน มาถวาย พระ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองหนกันลองหนเอ้า โดนตัน
โมงเช้าถึงโมงครึ่งนะครับ ก็ นำอาหารข้าวหวาน
เกลียดจริงพวกลุมเนี่ยฮะ
ถวาย พระทหารเช้ากับ
รีบวิ่งครับรีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่ง
เก้ารูป หลังจบพิธี
เป็นทอเป็นทอเป็นคอกราฟต้อง วิ่งครับต้องวิ่ง
เราก็จะมีการ
ไม่งั้นเป็นคอกราฟไม่ได้ต้องวิ่งครับ
ในปีก็จะขอเชิญผู้สูงอายุนะครับผู้สูงอายุ อายุเจ็ดสิบห้าปีขึ้นไปนะครับ อายุเจ็ดสิบห้า ขึ้นไปนะครับก็จะเข้า มาเป็นผู้ใหญ่ที่จะ ให้พวกเราเกิดการขอพร
โอ้ยแหลก
ส่วนงาน เราก็จะมีกองบุญแม่ของแผ่นดินครับ
อ่า
กองบุญแม่ของแผ่นดินนะครับทีนี้เราก็จะมาเปิดตัวในงานประเพณีสงกรานต์ของเรา
โอ้ยแหลก แหลกจ้า
ก็จะรับสมาชิกพร้อมทั้งการเอาเงินพระสิริพระราชทานของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับมาให้
อ่า
สมาชิกแล้วก็พ่อแม่พี่น้องชาวแผ่นดินของเรา
โอเคเดี๋ยว เฮ้ย
ก็ แลกบูชา
ชินอ
นำไปบูชาเป็น
คานอ
ปัจจัยนะครับของบ้านของครัวเรือนนะครับ เพราะว่าเงินที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับทรงทานนั้นก็เป็นศักดิ์สิทธิ์
แป๊บครับแป๊บ อ่าการควบคุม
ว่า เงินศักดิ์สิทธิ์นะครับ
คงที่นะครับ
เราเรียกว่าเงินของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เราอยากจะให้ทุกบ้านทุกครัวเรือนนะครับมีไว้นะครับเป็นสิริมงคลกับ
แล้วทำไมไม่คงที่วะ
ตอนนี้เราก็จะเปิดรับสมาชิกใหม่เพิ่มเติมอีกนะครับ สมาชิกเก่าก็มีอยู่
ติดตามแล้วกัน
ประมาณนะครับแล้วเราก็จะเปิดสมาชิกใหม่เพิ่มเติมนะครับและต่อไปนะครับหลังสงกรานต์ไปแล้วก็จะมีการประชุมกันทุกๆเดือนนะครับประชุมกันทุกๆเดือนก็อาจจะ
อ่า อย่างนี้แหละ
กับการประชุม
จะได้จอไม่เลื่อนไปไหนนะครับ
บ้าน นะครับของโอกาสเมืองนะครับจะประชุมกันนะครับ ก็แจ้งให้ทราบไว้ล่วงหน้านะครับพ่อแม่พี่น้อง
เอาทีนี้ค้างเลยไม่แหลก
นะครับ
ทีนี้ไม่แหลกแต่ค้างเลย
ร่วม สมาชิกกองบุญแม่ของแผ่นดินนะครับเพื่อ
อ่า
ช่วยกันนะครับ
อ่า
ยาเสพติด ครับไม่ให้ยาเสพติดนั้นเข้ามา
แต่ผมเคยเห็นคนเก่งๆเขาเล่นกันนะตัวนี้
ของพวกเรา
มัน
เราจะต่อสู้กับยาเสพ
อื้อหือแบบยืนนิ่งแบบเนียนผมนึกว่าร่างแยกอะ
โดยไม่ใช้กฎหมาย
แต่ก็ตี
โดยไม่ใช้กฎหมายเข้ามาบังคับแต่ว่าลูกหลานของใครนะครับที่ติดยาเสพติดอยู่นะครับเราจะใช้วิธีการ
นะครับ
บำบัดโดยครัวเรือนของเรานะครับ
อืมฮึ
ต่างมากนักนะครับ เป็นบ้านอยู่แล้วนะครับเราใช้ความรักของครอบครัว
อืมฮึ
รักษานะครับ เด็กๆก็อาจจะ
ไปไป เป้าหมายที่ชนอนะครับ
ครับเราจะใช้
เราจะเล็งเป้าหมายไปที่ชนอ
นะครับตรวจดินมารักษานะครับ ให้กับลูกหลานที่ได้หลงผิดติดยาเสพติดนะครับเราจะไม่ให้
เอ้า
มาเกิด
ล่องหนไม่ได้ เดี๋ยว
ความ
ตายเฉย
หวังดี ใดๆทั้งสิ้น เราก็ขอให้
อะไรเนี่ย โดโนเวกได้ซีนคนเดียวเลย
นะครับ หรือว่า
โอ้ยกรรม
พี่น้องต่างๆนะครับที่มี บุตรหลานของตัวเองหรือว่าญาติของตัวเองนะครับ
สโนเวกได้คนเดียวไปเต็มๆเลย
ที่เสพยาเสพติดอยู่นะครับให้สมัครใจเข้ามานะครับเป็นสมาชิกของ
อื้อหือ
คุณแม่ของแผ่นดินนะครับเพื่อที่จะได้รับการบำบัดรักษา นะครับ
อะไรกันไว้แน่ตรงนี้
ปัจจุบันนะครับ
แป๊บครับข้างบนเยอะมาก
ได้ ก็นำสมองนะครับก็ ก็
จี จี เลย
ผู้เขาวางไว้นะครับให้พวกเราดูแลเรียนเลย
แหลกมาก มันจะแหลกทำไม
ให้ไปนะครับเพื่อที่จะได้คืน
โอ้ แขนชา
บุตรหลานของเรานะครับที่หลงผิดไป ให้กลับมาเป็นคนดีของสังคมต่อไปนะครับ
กำลังไป กำลังไป
เรา ได้แค่นี้นะครับเดี๋ยวจะมีการ วัด
อือฮ
เรียนนะครับในวันสงกรานต์ต่อไปนะครับก็บอกกันไว้แต่เนิ่นๆเพื่อที่ได้เตรียมตัวครับ
ึ
สำหรับวันนี้ก็ทางทีมข่าวก็
อ่าฮะ
เพียงแค่นี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านที่
ไปเลย
ฟังนะครับผมสวัสดีครับ
เอา สรุปใครไล่ใครวะเนี่ย ล่องหนล่องหน ผมล่องหนไว้ก่อนครับ ตอนนี้ไม่ไหว อ่า เอาไงดี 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 รีบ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  ล็อกเป้าหมายไปที่เอล เอ้า โอ้โห จะแหลกแล้วมันเล่นลำบากเงี้ย โอ้โห อะไรวะ อืม เออ เอาก็เอาวะ แหลกก็แหลกดิ มาดิ ต่อให้กูเลยกูแหลกเนี่ย ต่อให้เลย ต่อให้เลย อืม เดี๋ยว ดีโบของอีกฝ่ายทำไมปอดจังเลย ตอนนี้เนี่ย สกอร์ของผมนะครับ ตายไปถึงเจ็ดตัวแล้วนะครับ อันนี้ก็ถือว่านูบมากสำหรับผมนะครับ ผมนูบมาก ผมเล่นไม่เก่งนะฮะ จริงๆ เอ้า อะไรเนี่ย มือไปโดนเหรอ อืม ไม่ค่อยอยากแคส Hero of Order and Chaos เพราะงี้แหละ มันชอบแหลกครับ นานๆทีผมเลยแคสครั้งหนึ่งไง อ่าฮะ โอเค โอ้โอ้แหลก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  เดี๋ยวไปฮะแม่ อ่าแหลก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  เฮ้ย จะซ่อนตัวไม่ทัน ซ่อนตัวไม่ทัน เอาซ่อนตัว ซ่อนตัวดิ คิว แอล คิว แอล ซ่อน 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 อื้อ ได้อยู่ ได้อยู่ อื้อหือ เกือบแล้ว นิดเดียวเอง จะเทพอยู่แล้วเชียว เอเลยไหมเนี่ย ฮะ เอเลยไหม อืม อืม โอเค ไป ตบ ตบ แล้วก็วินจบ นะฮะ เอาไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าละกันนะฮะ เดี๋ยวจะต้องไปปรับปรุงโปรแกรมให้มันไม่แหลกอีกนะฮะ เดี๋ยว เราจะกลับมากันใหม่นะฮะ ส่วน part นี้ก็ ไอ้ส่วนคลิปนี้ก็ เอาเป็นว่า see you again ในคลิปนะครับ โห ได้อีเวนต์เดียวเองเลย ฮึบ ฮึบ ไปจ้า